น่าจะอันนี้แหละ Record โอเค เริ่ม Record แล้ว โอเค วันนี้เราจะมาดูอัปเดตกันนะครับ อัปเดตของวันที่ ยี่สิบ เดือนมกราคม Black Desert มีอะไรอัปเดตบ้าง โอเค อัปเดตนะครับผม กิจกรรมแรกครับ นี่ทำชาร์ตซะสวย กิจกรรมรีดนมวัว ถ้าเกิดเรียกง่ายๆ เอ็น พี ซี เริ่มต้นนะครับ อยู่ที่เดวิดฟินโตที่หมู่บ้านเวเรียนะฮะ อยู่ที่นั่นแหละ แถวๆนั้นแหละ มันก็จะมีระยะเวลาวันที่ ยี่สิบ วันนี้นะฮะ ถึงวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ อ่ะฮะ ระยะเวลารวมกันก็จะประมาณ สาม อาทิตย์ เนาะ การทำ quest ก็ง่ายๆครับ ก็แค่ อ่า ไปรับ quest จากเดวิดฟินโตมา แล้วก็ อ่า ไปรีดนม พอไปรีดนมเสร็จแล้ว เราก็จะได้ อ่า นมจำนวนมา สองร้อย อัน แล้วก็เมล็ดข้าวสาลีชั้นหนึ่งอีกหนึ่ง อัน รวมๆแล้วของรางวัลต่อครั้งก็จะ อ่า มีนม สองร้อย แล้วก็เมล็ดข้าวสาลีชั้นหนึ่งอีกหนึ่งอัน แต่ว่าที่ทำสรุปให้มาก็คือ อ่า เป็นรายอาทิตย์แล้วก็เป็นรายตลอดช่วงกิจกรรมนะ ไม่แน่ใจว่า เอ่อ นมเนี่ย รีดนมเนี่ย มันจะมี แค่อาทิตย์เดียวหรือเปล่า ก็เลยเอาแค่ แล้วก็เลยเอามาทั้ง อาทิตย์หนึ่ง แล้วก็เอามาทั้งตลอดระยะเวลากิจกรรมเลย ก็คือวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ เพราะฉะนั้นก็คือตามตารางนะครับผม วัน ถ้าเกิด เจ็ด วัน เราก็จะได้ ถ้าเกิดกิจกรรมนี้มี เจ็ด วัน เราก็จะมีนมทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย อัน แล้วก็เมล็ดข้าวสาลีชั้นหนึ่งสีฟ้าเนี่ย กับสีฟ้าเนี่ย อีก อีก เจ็ด อัน แต่สมมุติถ้าเกิดว่ามันมี กิจกรรมรีดนมเนี่ยไปตลอดระยะเวลากิจกรรมแรกเลยเนี่ย ก็คือ สาม อาทิตย์รวมๆแล้วก็เราก็จะได้นมประมาณ สี่พันสี่ร้อย อัน กับเมล็ด อ่า ข้าวสาลีชั้นหนึ่ง ที่มันเป็นกรอบสีฟ้าอีกประมาณ ยี่สิบสอง อัน ถ้าเกิดผมนับไม่ผิดนะ อ่า แล้วกิจกรรมเนี้ยในอาทิตย์ที่สอง อาทิตย์ที่สาม มันก็จะมีต่อไปเรื่อยๆเหมือนกัน แต่ว่าระยะเวลามันก็จะลดหลั่นกันไป เพราะว่าสิ้นสุดวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ เพราะฉะนั้น อ่า กิจกรรมที่สอง เขาจะประกาศวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม อ่ะฮะ ส่วนกิจกรรมที่สาม อ่า กิจกรรมที่สองเนี่ยมันมีเวลาให้ทำสองอาทิตย์ประมาณ อ่า แล้วก็ อ่า กิจกรรมที่สาม มันจะประกาศวันที่ สาม กุมภาพันธ์ ว่าจะให้ทำอะไรบ้าง มันก็จะมีเวลาทำประมาณนั้น หนึ่งอาทิตย์ อันนี้คือกิจกรรมแรก ไม่ยาก ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ โอเคนะ เรามาดูกิจกรรมที่สองกันครับผม อ้าว โอเค กิจกรรมที่สองนะครับ อ่า ชื่อกิจกรรมว่าเครื่องประดับของ อ่า เครื่องประดับเกล็ดหิมะของฟินโต มันคือ เอ็น พี ซี ที่เวเรียนั่นแหละ อ่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ๋ออ๋อโทษทีทำสไลด์ผิด ไม่เป็นไร คือกิจกรรมเนี้ยมันเป็นกิจกรรม login รวมๆแล้วก็คือยังไงก็ได้ขอให้ login ในระยะเวลากิจกรรม ระยะเวลาตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปวันที่ ยี่สิบสอง เที่ยงคืนก็คือเที่ยงคืนวันนี้นี่แหละ ตั้งแต่เอ้ยยี่สิบเอ็ด เที่ยงคืนก็คือเที่ยงคืนวันนี้เนี่ยแหละ ยาวไปจนถึงวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ก่อนเที่ยงคืน ก็คือวันที่ เก้า วันสุดท้ายนั่นเอง รวมๆแล้วก็ประมาณ ยี่สิบ วัน ถ้าถ้าเกิดผมนับเลขไม่ผิดเนาะ แล้วก็การอ่าลักษณะกิจกรรมก็คือเป็นการเชื่อมต่อเกม อ่าทุกๆครึ่งชั่วโมงจะได้อ่ากิจกรรมเกล็ดหิมะมาหนึ่งอัน เพราะฉะนั้นอ่าเขาจำกัดไว้ที่ สิบ ชิ้นต่อวัน รวมๆแล้วถ้าเกิด อ่าชิ้นละครึ่งชั่วโมงก็จะรวมๆกัน ได้ ห้า ชั่วโมงต่อเอ่อเราต้องออน ห้า ชั่วโมงต่อวัน ว่า สวัสดีจ้า แป๊บหนึ่งนะซูชิ เออ ใช่ โอเค เราก็จะเชื่อมต่อรวมๆแล้ว ห้า ชั่วโมงต่อวันเพื่อจะที่จะได้เกล็ดหิมะกิจกรรมเนี่ยมา สิบ ชิ้นเต็มแม็กทุกวัน รวมกันแล้วประมาณกี่วันวะ ยี่สิบ วัน อ่า ทั้งหมด ยี่สิบ วัน เพราะฉะนั้นน่ะ เราจะได้ อ่า ไอ้พวกเกล็ดหิมะกิจกรรมเนี่ยมาทั้งหมด สองร้อย อัน ไอ้สองร้อย สองร้อย อันเนี่ยแลกอะไรได้บ้าง ก็ตามตารางข้างล่างเลย สิบ สามสิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ อย่าง เพราะฉะนั้นน่ะในกิจกรรมเนี้ย ถ้าเกิดจะเอาแบบคุ้มๆเลยนะ ก็คือแลก หนึ่งร้อยห้าสิบ กับ ห้าสิบ ก็คือได้ สองร้อย พอดีฮะ ว่า พี่ว่ามันน่าจะเป็นที่ ปลายทางอะเมย์เพราะว่าพี่ดูไม่ไม่หมุน อืม ไม่เป็นไร ไปดูใน YouTube เอา <laughs> อย่าที่ไปอยู่ใน YouTube นะ โอเค ต่อ ก็คือไอ้ที่เราไฮไลท์ไฮไลท์พื้นหลังสีเขียวไว้ก็คือกิจกรรมเราจะได้มา สองร้อย อันใช่ไหม ถ้าเกิดจะเอาคุ้มๆเลยเนี่ย เราก็จะต้องเก็บให้ครบ สองร้อย อันเต็ม แล้วเราก็ไปแลก อ่า กล่องเครื่องประดับเกล็ดหิมะเรืองแสงจำนวนหนึ่งอัน แล้วเราก็จะได้เปิดขึ้นมาเนี่ย เราก็จะได้สะเก็ดความทรงจำ สิบห้า อันบวกกับกล่องอัญมณีเวทมนต์ดำ ซึ่งกล่องอัญมณีเวทมนต์ดำเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาจะให้เลือก หรือสุ่ม อันนี้ไม่แน่ใจ แต่เขาไม่น่า ไม่น่าจะให้มาทั้งหมดหรอก อันนี้ไม่แน่ใจนะ ต้องลองดู แล้ว ไอ้ หนึ่งร้อยห้าสิบ อันก็จะได้กล่องเครื่องประดับระดับสูง มันก็จะน่าจะเป็นเครื่องประดับ สาม ชิ้น น่าจะเป็นพวกทุนการ์ดแหวนออกเกอร์อะไรพวกนี้อยู่ในกล่องนั้น แล้วก็จะได้กล่องอัญมณีเวทมนต์ดำเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะได้กล่องอัญมณีเวทมนต์ดำสองครั้ง ถ้าเกิดเรา อ่า ออนครบ ห้า ชั่วโมงต่อวันเป็นเวลา ยี่สิบ วันติดต่อกันเนาะ อันนี้คือกิจกรรมที่สอง กิจกรรมที่สามต่อมา โอเค กิจกรรมที่สาม กำจัดผู้กดขี่ของกาทุมนะครับผม อ่า กิจกรรมนี้มันมีกิจกรรมย่อยอยู่สองกิจกรรม กิจกรรมแรก ย่อยแรกก็คือ อ่า เราจะต้องไปจัดการไอตัว ผู้กดขี่คาทุมอ่ะ ที่มันเป็น อ่า บอสช่องว่าง หรือมอนสเตอร์ช่องว่าง ที่มันอยู่ข้างๆฟาร์มคอสตา อ่ะฮะ ซึ่งฟาร์มคอสตาอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเอาให้ดู ฟาร์มคอสตา รู้สึกว่าจะอยู่แถวๆนี้นะ ข้างล่างไฮเดลทางซ้ายมือ อันนี้คือผู้กดขี่คาทุมกิจกรรม เห็นปะ อ่า เนี่ยแหละคือ สถานที่ที่เราจะต้องไปทำ อือฮึ ในระหว่างนั้นถึงที่เทรดแล้ว ขอเทรดแป๊บ เดี๋ยวมันจะ ยืนนิ่งอยู่ เอ้ย อันนี้นิ่งอยู่ที่เกาะ โอเค เรียบร้อย ทีนี้สับ สกรีนปุ๊บ โอเค ใน ซึ่งในกิจกรรมย่อยหนึ่งเนี้ย ก็คือเราจะต้องไปจัดการไอ้ มอนสเตอร์ช่องว่างเนี่ย แต่ ต้องระลึกไว้เสมอว่าเราต้องไปจัดการคนเดียวนะ เราจัดการเป็นปาร์ตี้ไม่ได้ รวมๆแล้วระยะเวลากิจกรรมเนี้ยมันมีเวลา เวลาสามสัปดาห์ ซึ่งอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเวลาที่เราไปตีบอสช่องว่างเสร็จปุ๊บ แล้วมันก็จะ spawn ภายในหนึ่งวัน หรือว่าจะ spawn แบบสุ่ม อันนี้ก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าไอ้มอนสเตอร์ช่องว่างเนี่ยมันก็จะ อ่า เกิดแบบสุ่มอยู่แล้วอะเนาะ อ่า ก็อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะยังไงกันแน่ เดี๋ยวต้องไปรอดูกัน อืม ส่วน อ่า ไอกิจกรรมย่อยเนี่ย แรกเนี่ย ก็คือง่ายๆคือกำจัด ผู้กดขี่คาทุมทางด้านซ้ายของฟาร์มพอสตา รางวัลที่จะได้รับมีอยู่ สองอย่าง ก็คือกล่องแห่งความเงียบ อ่า สงบนิ่งของผู้ล่วงลับ อ่าฮะ หนึ่งอัน ในนั้นก็จะมีของสุ่มอะไรต่างๆนานาเหมือนกับบอสช่องว่างปกติ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือกิจกรรมเล็บเท้าของผู้กดขี่คาทุมเนาะ อ่ะฮะ ซึ่งกิจกรรมไอ้กรงเล็บเนี่ย เล็บเท้าเนี่ย เราสามารถเก็บได้สามอันเพื่อที่จะไปแลกของกิจกรรม ซึ่งผมแยกให้แล้วว่าอ่ามันสามารถแยกได้สองกลุ่ม เอ้ยแลกได้สองกลุ่มกลุ่มแรกแลกแล้วได้แบบว่าพวกประดับผม หน้ากากอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะมีผล ของเครื่องแต่งกายด้วย อันนี้ไม่แน่ใจว่ามีไหม เพราะว่าตอนที่ทำอ่าไอตัวสไลด์เนี้ยไปดูใน Database อะเนาะ ใน Database มันมีก็เลยเอามาแปะไว้เฉยๆเผื่อมันมี แต่อีกส่วนหนึ่งของอีกกลุ่มหนึ่งก็คือพวกต่างหูแล้วก็ผ้าปิดตาเนี่ยน่าจะเป็น อ่าแฟชั่นเฉยๆไม่มีผลอะไร อันนี้ก็คือกิจกรรมที่สาม หนึ่งย่อย เรามาดูกิจกรรมที่สาม สองย่อยกันดีกว่าเห็นไหมครับอ่ากิจกรรมที่สาม สองย่อยคือกิจกรรมที่จะต้องไปรับ quest ที่มาเอลคอสตา เอ็น พี ซี ที่อยู่ใน node ฟาร์มคอสตานั่นแหละ ระยะเวลากิจกรรมก็เท่ากับอ่ากิจกรรมแรกเลยเนาะเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมเดียวกัน ซึ่งการกำจัดช่องว่างแห่งความมืดเนี่ยไอ้ quest เนี้ย มันจะชื่อ quest ว่า quest รายสัปดาห์ช่วยปกป้องฟาร์มของของข้าทีไอ้ quest เนี้ยมันจะทำได้สัปดาห์ละครั้ง เพราะฉะนั้นกิจระยะเวลากิจกรรมอ่ะมันมีสามสัปดาห์ก็จะทำได้แค่สามครั้งเท่านั้นไอ้สามครั้งเนี้ยมันเราเราก็จะสามารถ ได้ของรางวัลตามนี้ตามตามที่ ในสไลด์เลยก็คือ ในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเราสามารถได้คำแนะนำแห่งบาร์กเนี่ย ห้าสิบอันแล้วก็เอ้ยไม่ใช่บวกห้าสิบหนึ่งอันแล้วก็หินคอนห้าสิบอัน อ่ะฮะซึ่งรวมๆแล้วตลอดระยะเวลากิจกรรม ทั้งหมด เราจะได้คำแนะนำบาร์บวกห้าสิบ สามอันแล้วก็หินคอนจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบ หินคอนง่ายๆก็แค่ไปรับ quest แล้วก็ไปตีแค่นั้นแหละอาทิตย์ละครั้ง อันนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ทีนี้เรามาดูกิจกรรมส่วนในส่วนของกิจกรรมสุดท้ายกิจกรรมที่สี่ที่มีอยู่ในณตอนนี้นะครับผม อ่ากิจกรรมที่สี่ตอนนี้ จะชื่อกิจกรรมว่าดื่มน้ำมะม่วงสักแก้วไหม อ่า มันก็จะใกล้หน้าร้อนแล้วเนาะ มันก็ ต้องดื่มน้ำมะม่วงกันหน่อยเพื่อความสดชื่น เอ็น พี ซี เริ่มต้นนะครับคือ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าบาฮาผู้จัดการการค้าที่อยู่แถวๆคอกม้าเวเลีย อ่ามีอยู่ที่เดียวเนาะระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สาม กุมภาพันธ์ รวมระยะเวลาประมาณ สิบห้า วันก็ประมาณ สอง สัปดาห์ ประมาณนั้น กิจกรรมทำอะไรกิจกรรมก็คือเก็บรวบรวมองุ่นแถวแถวอ่าแถวแถวเวเลียนั่นแหละมันจะมีรั้วอยู่กั้นอยู่ อ่ะฮะเก็บองุ่นจำนวนสามอัน อ่ะฮะซึ่ง quest เนี้ยมันจะบังคับให้ทำได้วันละครั้ง แล้วเป็น quest ตระกูล เราไม่สามารถเปลี่ยนตัวทำได้อ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ทำได้แค่วันละครั้ง ไม่ว่าจะเอาตัวไหนมาทำ แต่ขอให้เป็นเลเวลสิบขึ้นไปเท่านั้นเอง ก็สามารถรับ quest ที่บาฮาที่อ่าเป็นผู้จัดการการค้าที่เวเลียที่คอกม้าเวเลียได้แล้ว ระยะเวลาประมาณ สอง สัปดาห์ก็รวมประมาณ สิบห้า วัน สิบห้า วันนี้เราไปรับ quest เราก็ไปเก็บองุ่นสามอัน เอาองุ่นสามอันไปส่ง เราก็จะได้ครั้งละหินคอนครั้งละ สิบห้า หินคอน บวกกับน้ำมะม่วงสูตรพิเศษ เอ่อ สูตรพิเศษ ซึ่งไอ้น้ำมะม่วงสูตรพิเศษเนี่ยจะอ่ามีผลถ้าเกิดเรากดกินเนี่ยเราก็จะฟื้นฟูกำลังบวกหนึ่งเป็นเวลาระยะเวลาหนึ่งชั่วโมง เพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลากิจกรรม สิบห้า วันนี้เราก็จะได้หินคอนทั้งหมด สองร้อยยี่สิบห้า อัน บวกกับน้ำมะม่วงสูตรพิเศษอีก สิบห้า อัน อันนี้ไม่ได้ใส่เข้าไปพอดีว่าลืม อ่ะฮะ ก็จะประมาณนี้กิจกรรมทั้ง สี่ กิจกรรม แล้วก็อ่ามี ห้า กิจกรรม มีกิจกรรมย่อยอีกหนึ่งกิจกรรมเนาะ เป็นกิจกรรมที่มาในอ่าอัปเดตวันนี้ ซึ่งกิจกรรมก็เป็นกิจกรรมยาวๆเลย สองสาม อาทิตย์ ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าเราจะเก็บครบไหม เพราะว่ากิจกรรมค่อนข้างยาว แต่ว่าอ่าพยายามเก็บให้ครบดีกว่า เพราะว่ามันไม่ค่อยใช้เวลาเยอะอะไรขนาดนั้นเนาะ ทีนี้อัปเดตอื่นๆมีอะไรบ้าง เรามาดูกัน อัปเดตอื่นๆ อัปเดตอื่นๆ อย่างเช่น นอกจากเป็นกิจกรรมไอ้สี่กิจกรรม มีห้า ห้ากิจกรรมย่อย มีหนึ่งกิจกรรมย่อยอะเนาะ สี่กิจกรรม ก็จะมีอัปเดตอ่าอาวุธปลุกพลังดวงดาวรัตติกาลเข้ามา ซึ่งก็จะเป็นอ่าทุกอาชีพเลย แล้วก็มี quest ให้ทำตัวละครละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะ อันนี้ก็คือไปสามารถหาอ่านเองได้ในอ่าอัปเดต patch note ของทาง Official เว็บไซต์ของ Battle Search เลยเนาะ ก็สามารถเข้าไปอ่านดูได้ แต่ว่าวันนี้เราก็จะสรุปให้เฉยๆว่าอ่ามันมีอาวุธปลุกพลังรัตติกาลมา นอกจากอาวุธปลุกพลังรัตติกาลแล้วเนี่ย จะมีเกราะ ซึ่งเป็นถุงมือดวงดาวรัตติกาลด้วยเหมือนกัน ก็จะมี quest ทำเหมือนกันเนาะ ส่วนตรง stat อะไรเงี้ยก็ไปลองดูแล้วกันว่ามันมี stat อะไรบ้าง เหมือนเช่นกันครับ เหมือนกับอ่าอาวุธดวงดาวรัตติกาลปลุกพลัง ก็จะทำได้ตัวละครละครั้งเท่านั้น quest นี้นะครับผม ซึ่งการที่จะทำ quest ไอ้สอง quest นี้ได้ทั้งอาวุธอาวุธปลุกพลังดวงดาว แล้วก็ถุงมือดวงดาวเนี่ย เราจะต้องมีความรู้สามช่างตีเหล็กแห่งเมเดียก่อน แล้วก็ไอเทมเศษเสี้ยวแห่งรอยแยกซะก่อน อ่า แล้วก็จะต้องมีพลังแห่งผู้ล่วงลับด้วย ซึ่งนั่นแหละ สามอย่างเนี้ยเราต้องมีเพื่อที่จะไปทำ quest ไอ้ดวงดาวนู่นนี่นั่น อ่าฮะ ก็จะมีการเพิ่มอาวุธดวงดาวมา นอกจากการเพิ่มอาวุธดวงดาวเข้ามาแล้ว แล้วก็เกาะเกาะแขนถุงมือแล้วเนี่ย มันก็จะมีอาวุธการแข่งขันโอมูลเข้ามาอีก ซึ่งเป็นสนามม้านางเลิ้งแห่งที่สอง ใจกลางเมืองคาเปออน อ่า อันเนี้ยก็ยังไม่ได้ลองเข้าไปดูเหมือนกันว่ามันมันแบบทางโหดขนาดไหน แต่ว่ามันมีอุปสรรคแน่นอนทั้งการอ่าที่โทรที่อยู่ตรงหน้าเมืองเวเออหน้าเมืองคาเปออนเนี่ยมันโยนหิน เราก็ต้องพยายามหลบหินที่มันแบบว่าโทรโยนมาให้ได้ แล้วก็ยังมีสิ่งกีดขวางเช่นน้อนน้อนช้างเนี่ย ก็จะมากีดขวางเส้นทางเราด้วยเหมือนกัน ซึ่งไม่รู้ว่ามันมันจะอะไรยังไง แต่มันมีอยู่สองตัว น้องอยู่สองตัวอยู่ตรงนั้น อ่า ส่วนเนื้อหาอื่นๆก็จะเป็นการแบบเพิ่ม quest ลด quest อะไรอย่างงี้อ่ะฮะ เปลี่ยนอาวุธ season แทนที่จะเป็นกล่องเป็นอาวุธแบบอาวุธมาเลย ตอนแรกเปลี่ยนอ่าแร่ทูบัลล่าอะไรพวกเนี้ยเนาะ แล้วก็เปลี่ยน skill โนวาเปลี่ยนสืบทอดโนวาปลุกพลังโนวาเปลี่ยนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แก้ bug ยู ไอ ก็เปลี่ยนอะไรนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย อย่างอื่นไม่มีอะไรมากก็คือไปสามารถหาเองได้นะอ่าหาอ่านเองได้ใน Official เว็บไซต์ของ Black Desert Online Thailand นะครับผม ก็ในการสรุปอัปเดตวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้มันก็จะมีประมาณนี้อ่ะฮะสรุปคร่าวๆก็คือมีกิจกรรมทั้งหมด ห้า กิจกรรมให้ทำ ยาวๆไปจนถึงเดือนหน้าเลย แล้วก็มีอาวุธอ่าปลุกพลังดวงดาวมาหนึ่ง แล้วก็มีเกาะแขนดวงอ่าถุงมือดวงดาวรัตติกาลมาอีกหนึ่งอ่ะแล้วก็มีสนามม้านางเลิ้งแห่งที่สองที่เมืองคาเปออน แล้วก็ปรับปรุงนู่นนี่นั่นอีกหลายรายการ ก็ลองสามารถหาอ่านเองได้ใน Official Website นะครับผมอ่าตอนนี้ก็คือจบการสรุปอัปเดตวันที่ ยี่สิบ แล้วนะครับ เดี๋ยวขอกลับไปที่หน้าจอปกติซะก่อน เราจะได้เทรดเรือกันอย่างสบายใจเพราะเราอัปเดตไปแล้ว โอเคครับผม เข้าสู่ช่วงปกติ